Do you feel the vibes?
สวัสดีผู้ชมนะฮะอยู่ผมเดอะอาร์แท็บกับ
มาเล่นเดี่ยว
Skywar EP หรือว่า part ที่3นะฮะเอ้ย part ที่4นะ
อันแพ้
ไม่ได้เล่นมานานเลยนะฮะกับ Skywar ใน Minecraft นั่นเองนะ
ใคร
เซิร์ฟเสกสินนั่นเอง
ใครครับ
วันนี้เรามีแขกรับเชิญทั้งหมด3 4 5 ท่านนะฮะ
3 4 5
แต่มีเล่นนะฮะเล่น3ท่านรวมผมเป็นคนที่4นะฮะแต่มีเพราะอีกคนหนึ่งนะฮะ แต่เขาไปแล้ว
มีอีกตัวหนึ่ง
นะฮะช่างมันโอเคมีทั้งหมด สี่คนนะแต่รวมผมด้วยคนที่4ว้า
ใครอยู่
จะบ้าตาย คนแรกครับคุณแก้วนะฮะ แก้วแตกไปแล้วนะฮะโอเค คุณตีนะฮะ ตีแต่แสบๆนะขอเสียงหน่อย ช่างมันไม่พูดก็ไม่ต้องพูดนะฮะ
แห่
4 ถึง 9บวก
อะไร
ต่อไปครับต่อไปครับ
ค้างทำไม10
ต่อไป คนใหม่นะฮะคุณใหม่อยู่ไหนครับคุณใหม่ดาวิกา
เนี่ย
โอเค
ด้านหลัง อยู่ด้านหลังแก
นี่จะมาเล่นทีมนะฮะ เรามา
ทีมเหรอ
เชิญปาร์ตี้กันก่อนนะฮะคุณแก้วไปอยู่กับคุณใหม่นะอีกผมอยู่กับคุณตีนะ อันดับแรกครับแล้วก่อนที่เราจะชวนเข้าปาร์ตี้นี่ต้องกดที่กล่อง craft นะฮะ แล้วกดไปที่
รออะไรล่ะ
นี่คีย์ครับ
อันนั้นมันเป็น basic ของเซิร์ฟเลยไม่ใช่เหรอครับ
โอเคเราตอนนี้กดชวนนะครับ กดรับครับกดรับแล้วกดรับอย่างนี้นะทีนี้มันจะกดเริ่มเกมเป็นทันทีนะเมื่อจาก ตอนนี้นะฮะ
เก่งเช็ค
อยู่ SWT7 นะฮะ ใช่ไหม ตั้งแต่ผม
เติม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 
อะไรว่าครับคืออย่างฮะ เอ้ยทำไมมันบินได้วะ
กล่องซูนเหรอ
เติม
อะไร
เติม เติมถามหน่อย
ไอ้ตะกีนเจ้าหรอ
อยาก อยากได้เฟิร์สบัตรไหม
อะไรนะ
อยาก
first blood ฆ่า ทีมตัวเอง
first blood
first blood ฆ่าทีมตัวเอง
ช่างมัน
first blood ก็คือแบบการฆ่าตัวแรกในแมตช์อะครับ
อ๋อ ตั้งแต่เสกสินเขาอัปเดตผมเริ่มเกลียดนะฮะเสกสินนี่เซ็งมากเลยนะฮะตั้งแต่เขาอัปเดตครับ
อยากได้เฟิร์สบัตร
รู้ไหมทำไมฮะ
ทำไม
เล่นโปรไม่ได้ครับโปรเขาถูกล็อกไปแล้วนะฮะ
เพราะเขาทำแบบ
ไม่เอานี่ไป
เลยเซ็งมาแล้วนี่กางเกงครับเอาไปมันก็ใส่กางเกงดีกว่า
อาวุธ มีดาบไหมเนี่ย
กางเกงใส่ไหมนะ
มาแล้วครับ
นี่อ่ะเอากางเกงไปกางเกง
ผมได้เฟิร์สบัตรแน่นอน
ไปกางเกง
ออกเกอร์
ใส่ไปละเอาใส่นี่อ่ะ
ออกเกอร์ เฮ้ยมันระเบิดมา
เอ้ยผมขอไปคาบของก่อนนะ
ตาย
ตอนนี้เราก็คราฟ แท่งไม้นะฮะแล้วก็ทับดาบมาก่อนเลย
โอ้โหยอด
โจมตีทั้งหมด
ดาบ
บวก6นะฮะเดี๋ยวเราจะต่อบล็อกกันไปที่ ฝั่งตรงข้ามนะเพื่อจะไปทำลายล้างนะฮะเผ่าพันธุ์มนุษย์นะฮะ
เดี๋ยว
เอ้ย
ไปก่อนเลยแล้วกัน
ยัง
ตบมันร่วง เคโอ
เอาแล้วลงมาทำไมนะ มันขุดเพือก
โอเค
เราจะใช้ยาเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
ตีมาพี่
<laughs> ตอนแรกผมอัดเกมที่ชื่อว่าโซล่านะฮะ
ต้องนะไม่ต้อง
แต่พอดีจอซิกหน้าผมมาจากไหนไม่รู้ครับแล้วก็ติดลิขสิทธิ์ไปเลยนะ
แหลกอะไรวะเนี่ย
ก็เลยไม่ทำการลงเลยนะ ไม่ใช่นะ
ใครทำก็ไม่รู้นะครับผมไม่เกี่ยว
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะแต่มันเกิดจากเหตุการณ์ที่ชื่อว่า
ไม่ ตายครับ
Camtasia
เกม
Recorder
มาจิ
bug ครับเลยทำให้ กด save ไม่ได้นะเอาอาหารมาครับผมหิวจะตายชักแล้วฮะ
เติม รู้สึกเติมกาด
รู้สึกหิวจะตายชักแล้วฮะ โอเคครับเราจะไปต่อที่
ชักอะไร
หมู่บ้านนะหมู่บ้านสตีฟจ็อบนะฮะที่ซื้อ
ชักคืออะไรครับ ตายชักนี่ตายชักนี่ชักเลย
ขายไอโฟนมา
เติมอาดับเติมอาดับ
ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ลงคลิปยาวๆนะฮะเพราะว่าจะต้องเปิดเรียนนะฮะกับการสอบเข้าม.1 ผ่านไปแล้วอ้าวมันมาแล้วนะฮะ
เติมอาดับติดเปล่าติดเปล่า
ติดครับติด
มันบอกแล้วครับมันมีเลือดแค่ 12 นะครับ
นี่มันมาแล้วมันมาแล้วลุมมันอีก ไปไหนเล่า
มันมีเลือดแค่ 12เอาธนูครับ
เอ้ยอย่าผม อย่า
จะบอกว่าผมตาม
ตีมาเด็กครับ
ไอ้โทษยอดผิดคน
ไปแล้ว
5
โอ้
เลือดเหลือ
ชนะแน่นอนโดนลุม
5 ครับ 5 ครับเลือดเหลือ5 ครับเลือดเหลือ5ครับ
อ่ะตกเฉย
ไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้วครับมันไปแล้วครับ
เอ้ยขอโทษนะ
มันเลือดเหลือ5ครับตอนนี้
ของใครไม่รู้
เลือดเหลือ7ครับไปแล้วครับ
ขโมย
มันวิ่งขึ้นมาไปดักหน้าถึง
ทายที่เราพลาดเป็นทีมบอลเลยครับ
เอาเลยครับ
โอ้ย
ชนะครับตอนนี้
เย้
เราได้ชื่อว่ายูวินฮะหรือว่าคุณชนะ
5KO เพลงมา
เติร์ดเติร์ดเติร์ด ไม่ใช่นะฮะ ลองเองไม่ติดลิขสิทธิ์นะฮะไปครับรอบสองครับ
ได้ เจ้าวัวโง่
ตอนนี้เราอยู่คนเดิมเพิ่มเติมคือสตีฟจ็อบเฮ้ยไม่ใช่นะอเล็กนะ
เพิ่มเติมคือเปลี่ยน
เราเรื่อง
เพิ่มเติมสเปน
แมปครับ
map นะเป็น map dragon นะไม่ใช่นะ map ที่ชื่อว่า
แก้วแก้วอยู่กลาง
ปีกติดนกนะฮะ
กลางมันอะใช่ไหม
เอ้ยว่าไง
ว่าไงกัน
<laughs>
เอ้
แล้ว มันบอก
ย
ผมก็สู้ไม่ได้ไม่รู้เป็นไรนะ
นะอะไร
เอ้ย
เป็นเกย์
นั่นเกย์เขียวเลย
เป็นเกย์
เจ้ากล่อง เจ้ากล่องบนไหนเอากล่องล่าง
ฆ่ากันเองก่อนเลยไหม เอ้ย
ไม่ดีมั้ง
เฮ้ยไม่ดีมั้ง
อะไรเอาจริง
ไปข้างข้างก่อนเถอะเชื่อเรา ไปข้างข้างก่อนเพราะว่า ตืดตืดตืด
มันเป็นเกย์
พอเถอะ นะฮะ
เดี๋ยวเอารีเพจโปรดิวเซอร์มาอีกเบอร์เนี่ยไอแฮปแบบเพนเนี่ย
เรื่องนี้แสดงจริงเอ้ยเรื่องนี้ก็จริงๆไม่ใช่คนแสดงอะไรวะโอ้
แก้ขอบคุณนะเราขอบคุณให้
เรื่องนี้ไม่ใช่คนแสดงอะไรไปกัน
อะไรวะเนี่ย
แต่เป็นฝ่ายแสดง
คดีเด็ด
นั่น
ไม่ใช่ฮะ
ประเด็ดดีครับ
เสด็จ
คดีเด็ดผี
นะฮะเสด็จดีนะฮะ เสด็จน้ำมันนะเวลาทอดไก่นะ
นั่นมันเสด็จครับไม่ใช่คเด็จ
และสะเก็ดนะฮะสะเก็ดน้ำแข็ง
สะเก็ดแผลครับ
อ๋อ สะเก็ด
ดูในแชท
ดูในแชท โอ้โห
ดูในแชท กำลังเมามันกันเลย
เล่นเร็วนะใครอยากเป็นขอ18นะ มีชายไหมขอหน่อยนะเราหล่อนะ18บวกฮ่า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 เอาอีก17บวก18บวกสวัสดีค่ะนะนะนะ18บวก <laughs> ดีค่ะ ขอ15บวกปากเกตจัดเอา16นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9มาดิ ขาด18บวก ค่ะแข่งกันนะ5โพงทำกับดักกันฮ่าฮ่าฮ่า ขอ15ปากกันจัด โอเคค่ะ เติม เติม ฮ่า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 
ไม่กล่องล่างไม่กล่องล่าง
เท่ากับดักอะ ไม่ใช่ละ โอ้โหดูมาขโมยไปขนาดนี้เหรออย่าขโมยหรอกเรา
มีลูกหนู ไม่แบ่งกล่องกันบ้างเลยเหรอ
มันไม่ค่อยแบ่ง
ไปแบ่งก็ไปแบ่งแล้ว
เอามาดิเอามาแบ่งเราบ้างดิ
แป๊บหนึ่งใหม่ขอทำดาบให้ก่อนดิ ใจเย็น ดาบเหล็กดาบหินนะ
ไป เราจะเริ่มไปต่อบล็อกฝั่งตรงข้ามนะฮะ ฝั่ง ตรงข้าม
เฟิร์นตัดมา
ฝั่งนู้นมีดาบฝั่งนู้นมีดาบกันยัง
มีแล้ว
อ๋อโอเคจะได้ไม่ต้อง
<laughs> อะไรเล่าไปไอ้แก้ว
เปล่า ไอ้ยังครับ
ตีเหี่ยวก็ตายหรอก เอาควายเขาเรียกว่าควายเขาเรียกว่าควายควายเหมือนกันเนี่ย
RKO
ไม่ต่างกันเลย
โอ้หนู
นะครับ
โอ้ฟัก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 
ทีนี้ตอนนี้เราจะขึ้นแมปไปนะฮะแล้วก็ไปมอง
ตายที
คุณแก้วนะฮะคุณแก้วไก่กาวนั่นเอง
ตายตั้งนานแล้วครับ
เอาตาย โอเคครับออกเลยนะฮะไปเล่นกันครั้งที่3นะฮะ
ไม่
เออทำไม
ไม่เป็นไรอ่ะทำไมยืนนิ่งๆให้เราตีเลย
กด โหมดทีมนะฮะอีกรอบหนึ่งตอนนี้เราอยู่ในแมปที่ชื่อว่า
มันแหลก
SWC7 นะที่แปลว่า อะไรวะ
สกายวอร์ทีม7
นะฮะนี่แหละถือว่าสุดยอดเลยนะไม่มีใครทำได้แล้ว
มันเป็นตัวย่อครับ
คุณใหม่นี่ตอบได้สุดยอดเลยนะ
มันเป็นตัว เด็กแก้วกล่องล่างเด้อ
คุณใหม่นี่เก่งรู้เรื่องทุกเรื่องนะคุณแก้วไม่เคยตอบอะไรสักอย่างเลยนะ
แต่รู้จริงๆมีลูกขอเติม
ใช่ครับ คุณแก้วนี่ไก่กามากนะฮะ
นะครับมีลูกเอาไปทิ้งเลย
แน่ใจนะครับเพราะคุณตกเพราะผมสองครั้งเลยนะ
อะไรนะ
ทั้งสองคนคุณตกเพราะผมนะ
ใครถาม
ใครทำ
ไม่รู้ไม่ชี้
อยากบอก
โอเคครับเรามาอ่านระบบแชทกันต่อนะ ใครก็ได้มาสกายวอลทีมาสกายวอลแบบสกายวอลแบบทีมแบบทีถ้าไม่ฆ่าผมผมให้ 1,000 ถูพูดจริงจุย ใครก็ได้มาสกายวอลทีถ้าไม่ฆ่าผม
แล้วทุกคน
5,000 รัว พูดจริงเพราะบ้านผมรวย นี่มีไอดีไกลหน้าด้วยนะ
เติม สู้
เราคิดผมขี้เกียจอ่านนะฮะ
เติมสู้
เราไม่ต้องอ่านนะ ดูแดดได้
หลุดไม่โปรอ่ะ
อันนี้คุณใหม่นะที่พิมพ์
มันบอกเราใช้โปรอ่ะหลุด
เอ้าไปไหนแล้ว ตอนนี้เพื่อนเราหายไปหนึ่งคนนะครับน่าเสียใจนะ
ฮัลโหลเราหลุด
ตืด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 ไม่ใช่ละ
เดมเมอร์เดี๋ยวเริ่ม
น่าเสียดายน่าเสียดายจริงท่านผู้ชมนะฮะแขกรับเชิญเรานะครับอีกหนึ่งท่านนี่เป็นแขกรับเชิญพิเศษนะ แล้วเขาก็ออกไปแล้วหรือเปล่าอย่างไรไม่ออกแล้วเขาออกไปแล้ว
เขาออกกันทำไม
นะฮะ ผมใช้ระบบ
ครับในเมื่อผม
ไกหน้าทอก
ไม่รู้นะครับย้ายขึ้นมาห้องบนเลยนะครับตอนนี้
โอ้ คุณไปบอกนะครับขอเสียงนะฮะ แปว
มอง
นี่ครับมาพร้อมเสียงครับ
ลำไยใส่ส้มตำมะละกอกล้วยส้ม
อะไรมากล้วยส้มนะฮะ
ฮัลโหลฮัลโหล หลุดหลุด
นะฮะเราจะมาขอสับตะไคร้จากคนนี้นะฮะ <laughs> สวัสดีครับ
ยอดซับ
สวัสดีครับ
ย้อนทำ
เราก็มาถามดูนะสวัสดีครับ
15 วิครับ
นะ ถ้าครับดูแล้วจะตอบหรือเปล่านะฮะ
ไปด้วย
สวัสดีครับ พอจะมีสัก 200 ไหมครับ
มาดูว่าเขาจะตอบผมหรือเปล่านะฮะผมได้ครับดูคลิปนี้นะฮะ ไม่ตอบนะฮะช่างมันนะ
ของบนไปนะ
เพราะผมจะบวกแล้วนะฮะ
มีสักประมาณ50 สลึงไหมครับ
อย่าพึ่งนะฮะติดตอนเล่นโปรไม่ใช่ละ
ไหนโบ้เลยล่ะ
โอเคตอนนี้ได้ดาบธนูมา
มันโบ๊ะมันโบ๊ะ
เอ้ยไม่มีลงมาทำไม เอ้ย อะไรเราโอ้โหหลบได้เดี๋ยวแมทริกหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหดูมันยิง จะต่อไปยังไหมเนี่ยไอ้เพื่อน
อย่ารอให้มันตอบ รอให้มันตอบ
ผมมาจาก เอ้ยมันมาเนี่ยมาจากข้างหลังนี่ไง กำลังพิมพ์อยู่มันมาจากไหนก็ไม่รู้
ปักอยู่ ลุย
แล้วว่ามีก็เป็นจอมปิดมาดูภาพย้อนเมื่อกี้นะครับว่าเราตายด้วยสาเหตุอะไรนะ
เยอะไหม
ผมเป็นแบทแมนมาไม่ยืนลงรั้วนะฮะข้างบนสุดเลย
เกย์
อะไรที่สุดยอดที่สุดครับ
เกย์แห่งประเทศไทย
โอ้โห สวยงามนะฮะสวยงามปาจิงโกะเลยนะฮะ เจอค้างนะฮะ
มาดิมาดิ
โอเคครับ
เดินซุปเดินเดิน
เดี๋ยวเราอ่อนก่อนนะเฮ้ย
มาดิ RIP ครับ
ต้องถามคนอื่นดูนะว่าเขาจบกันหรือยังนะถูกค่ะโอเคเราออกเลย ตอนนี้เราต้องรอคุณตีนะ ตีกองเปี้ยเปี้ยเปี้ยนะฮะไม่ใช่นะฮะ
ผมด้วย
ตอนนี้ผมได้ อัดไป 12 นาทีนะฮะ
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเชิญตี้ดิ
อยู่ไหนวะ
วิ่งแล้วชิงตัวอยู่นะ
ตอนนี้ยังไม่จบนะครับ
ตีข้างหน้า
ไหนวะ อยู่ไหนเล่า
เชิญตี้เชิญตี้
อยู่ไหนล่ะ
ตัดคลิปมันเนี่ย
ไม่มีบล็อกเลย
เฮ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหน
แป๊บนึงขอกำลัง
อ้ายไปชวนคนอื่นแล้วเนี่ย
เติม จะบักปะเนี่ย
นี่เดี๋ยวละ
นี่ข้างหน้าเห็นยัง
เชิญแล้วเร็วเร็วเชิญไปแล้ว
สกินหลุด
เชิญไปแล้วโหลดแล้วเชิญ
สกินบักสกินหลุดละ
ไม่มีบล็อก
มาเร็ว เร็วเราเชิญไปแล้ว
ไม่มีบล็อก
โอ้โหเฮ้ย เข้ายัง
กดเข้าแล้วไง
โอเคปะ
คือผมยังไม่จบครับ
เข้าแล้วเดี๋ยวโดนเตะ
ยังไม่จบครับยังไม่จบ
ยังจบอีกเหรอ
เจ๊แก้วอยู่ไหน
นะฮะผมจะมาขอ subscribe จากคนอื่นนะฮะดูครับ
ยังไม่จบ
ผมนะฮะผมมาจากช่องเดอะเราแท็บนะฮะเราลองมาดูครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะ
เจ๊แก้วเสร็จยัง
เดือดร้อนแบบนี้แปลว่าอะไรครับ
แต่ผมอยากฝากไปถึงอันสิงว่า
Hello bitch ตายครับ
ซอมบี้พวกนี้เพื่ออะไร
มาลองดูนะครับว่าจะมีใครตอบ
เติมเดือดร้อนแถบนี้แปลว่าอะไร
อะไรนะ
เดือดร้อนแถบนี้แปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับ เอาละผมเอาไว้คอมเมนต์เยอะๆครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่ามันแปลว่าอะไร
แท็บไปทั้งหมดเลย คือตอนนี้จบแล้วนะไหม
แต่ว่าการกดปุ่มคีย์บอร์ดที่แปลว่า tab นะกด tab นะกด tab ทั่วโลกครับ
<laughs> คนละแท็บครับนั่นมันแท็บ TAB นะฮะ
ไหนเอาปรากฏดิ
ถ้า อยากรู้นะฮะว่ามันแปลว่าอะไรก็ให้คอมเมนต์ใต้คลิปนะแบบขอประมาณ
กดแล้วกดแล้ว
10 คอมเมนต์10คอมเมนต์
ยัง เติมยัง
ไอเติม
ขอ10คอมเมนต์ขึ้นนะแล้วผมจะ
โอ้ว่าไงตมว่าไงสายปาร์ตี้
โอเคครับเข้าเลยครับถ้า10คอมเมนต์ขึ้นนะครับ
เดี๋ยวจะไปเม้น
10คอมเมนต์ขึ้นหรือผมจะ บอกอธิบายให้ว่ามันแปลว่าอะไรนะให้ผมถึงตั้งชื่อช่องนี้
ไปเม้นนะทุกคนหรือเม้น
นะ แล้วก็ขอกดถูกใจทุกคลิปนะฮะอย่าลืมมาทืบไลค์ครบเกิน10ไลค์นะฮะ ผม
และอย่าลืมกด subscribe สองรอบ อย่าลืมกด subscribe สองรอบ
นะกดไลค์เพิ่มอีกคนละสองครั้งไม่ใช่ละ อ่ะ ผมไม่ต้อง กด subscribe ที่เป็นเพื่อขอกำลังใจจากผู้ชมนะ ให้เราทำคลิปต่อไปเอาเฮ้ยกระจกบักตีเนี่ยดูเมื่อกี้
ใครชื่อตี
อย่าลืมไปคอมเมนต์นะก็ไปกด dislike มันด้วยนะ
<laughs> ใครชื่อตี
อย่าลืมกด unsubscribe ด้วยนะครับ
อัน
ใช่ใช่ใช่หนทางที่ดี
แหมแยกทุกอย่างเลยนะเติม
เอาวิธีที่ดีที่สุดมันต้องไปดูมันแล้วก็ไม่ต้องคิดถึงด้วย
โอ้โห
ใช่ครับ
ไม่ต้องนึกเลย
ไอเวน
ลืมมันไป
นะ
เป็นช่องที่ไม่ควรนึกถึงจริงๆเลยมีแต่ความเถื่อน
จริงป่ะ ดูความเดือด
เฮ้ย
และแก้วไก่กาอยู่ไหนแก้วไก่
ไม่เถื่อนจริงดูไม่ได้
Fuck you bitch
แก้วไก่กาไหนแก้วไก่กา ไหน
Fuck you bitch
ผมรู้สึกว่าผม
ก็เลยจะมาเล่นเกมมันจะมาเล่นมุกเนี่ย
เฮ้ยแล้วไก่มาจากไหนไก่ <laughs> แก้วไก่กาแล้วไก่มาจากไหนไม่รู้
คน
ยิงมัน
มีข้างหลังมีข้างหลังตี ยิงให้มันตกเลยยิงให้มันตกเลย โอ้โหไม่โดนนะหรือว่าแม่นอะไรขนาดนี้
นบครับ
ไอ้เพื่อน
ไม่มีวันครับ
เร็วเร็วเร็ว จัดเลยเพื่อนเดี๋ยวมันก็ตกเอ้ยมันข้างหลังข้างหลัง เอ้ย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 
เกือบแล้ว
ไม่ลาก่อนไม่ไอไฟ โอเค
ตายยาไม่เปิด
นี่เราของดีนะของเต็มตัวเลยเนาะท่านผู้ชม
แบบอนาถนะครับ
เราต่ออย่างนอนนะฮะเอ้ยข้างหลังข้างหลัง นี่ไง
RIP ครับ
ทำไม ตีไม่ยอมมาช่วยนะเพราะว่าเขาตายนะ GG ครับ
บวก
GG แปลว่ากูดเกมนะฮะ
เขายังไม่ตาย เขาก็จะตายนะครับตอนนี้เขาโดนไล่อยู่ครับ
GG กักเย็นกูดเกม
ตอนนี้
โกงเกียน
คุณตีจะตายครับ
กากาก
คุณตีตายแล้วครับ
กากากอะไรอย่างงี้
คุณตีตกจากที่สูงตายครับ
ออกนะออกยังออกยัง
ออกเลยครับ
โคตรน่าอนาถ
จะเล่นอีกสัก
คุณตีตกจากที่สูงตาย
2 ครั้งนะฮะ
งั้นกดเอก
เราจะเล่นอีก2 ครั้งอันนี้ครั้งอีกครั้งหนึ่งนะ
อะไรนะซ้าย
วัด
แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะ
คือเมื่อกี้คุณตีโคตรน่าอนาถเลยครับตกจากที่สูงตายครับ
ใครถามครับ
ครับผมโดนลุมสาม
<laughs>
เมื่อกี้คุณจีเกิดอะไรขึ้นครับอ่ะผมถามยังไง
คุณใหม่ครับคุณใหม่ครับ
โดนลุมสาม
SWT8 นี่แปลว่าอะไรครับ คุณแก้วครับคุณแก้วครับ
เรื่องของเขา
SWT8 แปลว่าอะไรครับ
แต่ใครก็รู้ครับอันนี้
แปลว่าอะไรแปลว่าอะไรครับ
สกายวอทีม
ขอบคุณคุณใหม่นะที่ตอบผมนะฮะ
ผมพูดครับไม่ต้องเป็นห่วง
<laughs> คุณแก้วผมถามคุณแล้วทำไมคุณไม่ตอบล่ะ ต้องให้คุณใหม่ตอบแทนเหรอ
ฟักเกอร์
ผมเก่งนะผมเก่ง
ใช่แล้วคุณใหม่ตอบ ไม่ได้สักอย่าง
แบ่งมากไอ้เต้
แยกทุกอย่าง
คนนี้หล่อครับหล่อลงเลย
บ่อลงเลื้อยเลื้อยลงบ่อแล้วเป็นงูแล้วนะไม่ใช่
ไอ้เลยลองบอกแล้วมันอย่างอื่นไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอนั่นมันงูหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่หรอก
ตัวเงินตัวทอง
นั่นแหละตัวนั้นแหละ
เออนั่นแหละตัวนั่นแหละใช่เลย
ใช่เลยนะ
เอ้ยจะเฟิร์สบัตรตั้งแต่เถอะ
มันกระโดดต่อยกันเองสองคนเลย
ขอขุดทำอะไรบางอย่างก่อนแล้วกัน
มาฮะเดี๋ยวผมจะเป็นแบบเดอะแมทริกนะฮะที่ขึ้นไปเหยียบเสาไฟฟ้าคนแรกนะฮะของโลกนะฮะ
เจ็บแล้วครับ
นี่ครับผมขึ้นมายืนบนนี้ได้ไงผมก็ไม่รู้เลยนะ
ตายครับ
ไม่ขอของเติมก็ได้
<laughs> ดู
ฮะ
ผมขึ้นมาแล้วนะฮะ ท่านผู้ชม นี่มีเพชรด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา
แต่ไม่มีที่ขุดเหล็กครับ
เอ้ยแล้วผมจะไปเองไหมเนี่ย เราต้องลงนะ
ถ้าเป็นผี
เราไม่มี
แล้วตบคนได้นะผมตบคุณตกไปแล้ว
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะเอาใช้ TNT ไปต่อนะ
I believe I can fly เลย
นี่ตัวนี้แหละที่ผมต้องการนะท่านผู้ชม มันไปนู่นแล้วนะฮะ I believe I can fly
ลวงไปแล้วครับหนึ่งคน คุณตีได้ฆ่าไปแล้วครับหนึ่งคน
พี่เอกฮาร์ล็อกกี้นะ เดี๋ยวอะไรด้วยวะ
ฮัลเกอร์ครับ
คุณตีกันไปแจมคนเขาแล้วนะครับเนี่ยเออหือ last shot ครับ
คนเอกครับคนเอก
ตายแน่ๆคุณตีตายเองครับ
นะฮะเรา
แต่งแล้วก็ฆ่า ได้สองตัว
จะไปตีคนอื่นนะไม่ใช่คนตีแต่เป็นตีคนอื่นนะ
คุณ ตก
ตีกับตีนะคุณรู้จักใช่ไหมตีกับตีคืออะไรนะตีกับตีเพราะว่าตีกับตี
ตก
ตีกับตีมันต่างกันยังไง
นี่เราจะมาไฟกับตีนะฮะเพราะว่าตีกับตีนี่ครับท่านผู้ชม
คุณตายดิ เอ้
เอาไว้ฮะ
ยเอาว่ะ
เอ้ยเนื้อซอมบี้นะจะกินเนื้อซอมบี้แล้วนะฮะไม่มีอะไรกินนะเดี๋ยวต้องตายแล้ว
กินทีวีครับ
กินที่สิ
มันกินได้ทุกอย่างอ่ะ
เติมเคยโดนเปล่า
ไม่เคยไม่อยากโดนเลย
10 รุม 1อะเคยโดนเปล่า10 รุม
ไม่อยากโดนไม่อยากโดน
1อะ
ผมก็คือ
เติมบอกว่าไม่เคยโดนเคยโดนแต่10 หลุมอ่ะ
เติมไม่ใช้ยาโพชั่นเหรอครับยาวิ่งไวไม่ใช้เหรอ
ไหนวะ อ๋อนี่ไง
มันโง่มันใช้ยาไม่เป็น
มันโง่
มีคนมามีคนมา
แพ้แพ้แพ้
อะไรเล่า
แพ้แพ้
ตาย
ตายอีกแล้ว
อันนั้นมันยารีเจนนะครับไม่ใช่ยาวิ่งไวไม่ใช่เหรอทุกคนฟาร์ม
ตายเอง
โอเค
เนี่ย
อันนี้อยากฟื้นฟูอยากฟื้นฟู
มึงนี่ซุ่มบอกคอยเลย
มาครับรอบสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม มา โอเคครับ
ก็เลย
ผมนี่มาดูปาร์ตี้ซอมบี้ต่อนะครับเนี่ย
ใช่ปาร์ตี้ซอมบี้
<laughs> ว่าที่เราจะเต้นกันนะ
ตอนแรกเปิด Discord เลย
เริ่มพาไปอยู่ที่แมป วัฒนานะฮะวัฒนาวิวัฒน์ไพศาลไม่ใช่นะ
ใครที่วัดกัน
ไม่รู้
อะไรครับวัดจะมาครับ
รู้คุณรู้จักกันนี่ไหม
นะฮะผมจะมาลอง ใครสามารถแบบเสียงนะฮะ
สวัสดี บอกฮัลโหลฮัลโหลอะไรเหรออะไรเหรอมีอะไรเปล่า ฮัลโหลมีอะไรเปล่า
โอเคครับเราเริ่มนะ I believe I can fly fly
คุณบอกเขา ไอ้ปลาย
เอ้ยเหมยเอาเสื้อไป
เฮ้ย
อดเด็ก
เฮ้ยเราแต่เราจะไปโชว์โง่นะ เอาไปโชว์โง่ดีกว่า
ไปโชว์ความโง่ของตัวเองครับให้คนได้รู้
ดูครับดูครับดูครับผมจะต่อทรายโอ้โหดูมันพิษเกาะ อ้าวเรามาต่อทรายครับเรามาต่อทรายครับ
ไปกับคุณเด็ก
ต่อทราย
คนโอ้นี่มันสายทำมันเนอร์
มาอย่างเฟี้ยวตายอย่างหมา
ป่ายาอัดเลยครับ
ต่อทรายอ้ายเกือบตก
กายาเหล็ก
เฮ้ยใหม่เล่นเหลือหนึ่งครับ
เรา มาใช้
โชคดี
เอาว่างเอาว่าง โชว์หน่อยอ้ายเฮ้ยโอ้โหตกไปตักข้างล่างอ่ะ อายเกือบตาย เอ้ยตี ยา อ้า อ้า
แดง
เดี๋ยวตาย ทำว่า ไอ้ตีตายแน่ๆเราตาย
เก็บสองครับ
เออ
อ้าย
เก็บสอง
ยังไม่ตายครับ แต่เลือดเหลือครึ่งหัวใจ
อ้ายตก จะว่าตาย
ใคร ใครมันอยู่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ดูเพื่อนที่โคตรสามัคคีดีครับพี่
อ่า
ก็จะช่วยได้ทุกอย่าง
อ่า แล้วโดนลอยหลังคนอื่นนะ
ใครมีน้ำก็ช่วยปาให้หน่อย
นี่ไงนี่แหละโอ้โหมันไม่รู้เหรอเอ้ย ซอมบี้ไม่เจอ
ใครตกไม่เอาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
เออเกือบตก เกือบตกตายครับ
ไอเวนเอ้ย
ไม่พว
ไอเวน
กตัวเอง จะฆ่าพวกตัวเอง เฮ้ยมีคนเล่นน้ำต้องอุดน้ำมัน
ใครก็ได้ว้าย
มีคนเล่นน้ำเติม
ไม่อุ่นดิไม่อุ่นดิ
อุดน้ำ
ใครวะ ตกใจ
อุดแล้วน้ำมันรู้
ต่อยหน้าไปหนึ่งทีมันตายเลย
แล้วป้าค้าเราต้องอยู่ให้ถึงที่สุดนะฮะ
อ้าว
งงครับ
เอาสวัสดีแก้ว
อะไร
อยู่ไหนเราเหลือสองลุมหนึ่งแล้ว
เฮ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยเร็วๆไอ้ creeper
เอามาเอา
มานี่มานี่มานี่
เห็น
เอ้ย
ใครอยู่ตรงกลางวะนั่นน่ะสามคนนั่นน่ะ
เอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วย
คนหนึ่งใกล้ตายแล้วครับ
ออกไปลงไปเอาดิ
โรลี่
เอาเลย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 
เอาดิ เอ้
คนหนึ่งตายแล้วครับคนหนึ่งตายแล้ว
ย
รับอนานะครับเหลืออีก หนึ่ง
I am John Cena
ไม่ได้ฐานะเขาก็ตายแล้วเหลือแก้ว
จอห์นชีน่าจอห์นชีน่า
ไม่ต้องถาม
เจ๊แก้วอยู่ไหน
ไม่ต้องหานะครับผมไม่ได้อยู่ที่นั่น
มาครับเราจะมาแกล้งเพื่อนนะฮะตอนนี้ คุณตีครับหันมานี่หน่อยฮะ
ยี่เก
ตีอยู่นี่นี่ครับคุณตีคุณตี
แก้วขึ้นไปวันนั้นได้ไงวะแก้ว
คุณตี ตี อุ้ยเกือบตก <laughs> อ้าตกเฉยเลยตกเฉย
กาเปล่า
อ้า อยาก
แก้วมาวันนี้ได้ไงวะแก้วมาวันนี้ได้ไง
มันตกเฉย
บินมามั้ง
โอ้ ตกได้ไกลก็ไม่รู้
แก้วอยู่บนหลังคาแน่เลย
ได้เห็นนะตะกี้ตกได้ไงไม่รู้ ได้เห็นปะ โคตรควายเลย
ควาย แล้วรู้แล้วเอารู้แล้วแก้วอยู่ไหนแก้วอยู่ข้างบน
เฮ้ ไอพี่ตี
แก้วรู้จักวันพันแมนป่ะมาตบวันพันแมน
เร็วมันเริ่มมาเลยหนึ่ง
ฮัลโหล
แก้เลยหนึ่งแก้ชนะเฉย
ฮัลโหล ฮัลโหล
อย่างน้อยก็ได้ที่สาม
เลือดเหลือ เลือดเหลือครึ่งหัวใจ
บอกแล้วทีมผมเก่ง
โอเคครับเราจะมาแถมอีกหนึ่งรอบนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมทำภารกิจไม่สำเร็จนะ เมื่อกี้ดันไปโก้กระโดดถึงตาย
อ๋อไอ้นั่นเขาเรียกว่าควาย
อะไรก็
นะครับรอบสุดท้าย
ควายครับเมื่อกี้
เลือดเหลือครึ่งหัวใจ
เราต้องทำให้ดีที่สุดนะที่จะทำได้
เขาเรียกว่าควายครับ
เมื่อกี้ทำไมควายยิง
ควายกระโดด
แล้วแก้วอ่ะแก้วอ่ะใหม่ไหนนะ
อยู่คนละฟากเลย
เกลียดไอ้แก้วอ่ะ อ้าว
เต้ตีอยู่ไหนอะ
เติมออกทำไม
เออ
แล้วกูออกทำไม
ไม่อยากไม่รู้อยากออก มาละมาละ
เอา
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ออกตามแล้วเอามาแล้วเอาละ
มันเข้ามาแล้วเว้ย
แล้วใหม่อยู่ไหนอะ
เข้าแล้ว
อยู่
อยู่คนละฝั่ง
ว่า
ที7
ตีเราเอาข้างๆมานะ เอา
ตรงกลาง
ข้างๆเลยเอาข้างๆเลย
ข้างๆตรงกลาง
สามตัวรวด
อ้าว
เนี่ยซ้ายมือเราอะ
ไหนตรงไหนที่ลับๆที่ลับๆตรงไหนดิ
อะไร เออซ้ายมือเราเนี่ยเอาเลย
ข้างๆไงเอา ข้างเอาข้างไงหาที่ลับๆ
อะไรอะ
เอาข้างไงหาที่ลับๆ
ตีตีตี ตีเห็นว่าข้างๆบ้านตีปะ
บ้านเราไม่มีบล็อก
ตีเห็นตู้เย็นข้างบ้านตีปะ ไปเล่นตรงนู้นปะ
ตู้เย็นเราไม่
ไปเล่นตรงนู้นปะ
ตู้เย็นเราไม่ได้อยู่ข้างบ้านตู้เย็นอยู่ในบ้าน
แล้วแต่เลย ตี ด่วนๆตี ต่อบล็อกเลยตีไปเลยตี ตีช่วยหน่อยตี
มีดาบไหม
ตีช่วยหน่อย
ทีแรกก็มา
ตีช่วยด้วย
โอ้ยสนุ
ไม่มีดาบ
เอ้ย
ยิงมันจ่อ
ตีเราตายแล้ว
เราก็ตายแล้ว
เนี่ยไม่ช่วยเราเลย
ช่วยได้ไหนเราไม่มีดาบ
โอเคครับคลิปนี้
มี แต่บล็อก
ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะกับคุณตีกระลากหมานะฮะ
เชี่ย
ตาย
คุณค่าได้กี่
RIP ครับ
งั้นเราก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscriber นะฮะ เพื่อเป็น
ถ้าไม่ชอบกด
กำลังใจให้ผมด้วยนะ ไว้ทำคลิป ต่อๆไปนะ โอเคครับเราจะให้แขกรับเชิญเรานะครับบอกลานะฮะ บอกลาหน่อยครับขอให้ แขกรับเชิญเราบอกลาท่านผู้ชมนะ ลาก่อยนะคนแรก
ลาก่อย
ขอหนึ่งประโยคครับหน้ากาก ใหม่ครับ
ไปเลยไป
ขอ
โอเค
ลาก่อยบ้างครับ
บอกลา บอกลา
ขอเวลาแป๊บ
อ๋อแล้วบอกว่าลาครับ
โอเคครับ งั้นครับ
ฟังชัดๆนะครับ
ก่ อนจบนะ
ชัดๆนะครับ
ครับ
มาก่อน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 
โอ้ย
ลาก่อน
โอเคครับงั้นเอาไว้ ผมจะเล่น
แล้วคนหนึ่ง
มาก่อน
ก่อนจบ
ที่อยากจะบอกลาก็คือ
ลาก่อน
เดี๋ยวผมจะเปิดเดี๋ยวผมจะขอเล่นมุกสักมุกนึงครับ
แป๊บหนึ่ง
รู้ไหมครับ
ฟังชัด
รู้ไหมครับว่า เอ้ยเอาดีๆดิ
ไม่รู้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 
รู้ไหมว่า ถ้ามีเสือ ลาแพะแกะ
ๆรู้หรือไม่
แล้วก็ม้าใครจะวิ่งถึงเส้นชัยก่อน
ลาครับ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ
ละ
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ
ก่อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมรู้ครับรู้ครับผมรู้ครับรู้ครับ
ยังไม่จบครับไอ้กับไอ้
มันเปิด
จอห์นเซน่านะฮะจอห์นทีน่า ผิดครับไม่ใช่ลาครับ
ผมรู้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 ว่าอะไร
อะไรครับ
สระอูครับกอไก่สระอูครับ
เพราะใคร
กอไก่สระอูครับ กูไม่รู้ครับ
อ๋อเนี่ยไปเจอคลิปหน้าผม
ผมโลผมโลผมโล
ถ้าชอบแบบลืม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมนะสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย
จอซิน่า